สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับไผ่พื้นถิ่นของภาคใต้ อีกตัวหนึ่ง เป็นไผ่ที่มีเนื้อไม้ไผ่ลำบาง ส่วนมากก็จะใช้ในการทำฝาขัดแตะเพื่อทำเป็นผนังบ้านสมัยโบราณ ไผ่นี้ ภาคใต้เขาเรียกไผ่โปะ หรือบางที่เขาเรียกไผ่เกรียบ ภาคกลางเขาเรียกเมี่ยงไฟ เมี่ยงไฟมีอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่น ก็คือ รูปหน่อของเขา จะคล้ายรูปทรงเจดีย์เพื่อนๆจะเห็น ตอนนี้อาจจะ ไปพวกกอพวกนี้ผมเอามาลงได้สักประมาณ2 ปี อาจจะโตยังไม่เต็มที่ แล้วก็อยู่ในที่ค่อนข้างที่จะบนที่ดอน เพราะฉะนั้นอาจจะ ไม่โชว์อัตลักษณ์ ที่โดดเด่น เท่ากับลำใหญ่ๆ เพราะจริงๆมันสามารถโตได้ถึงประมาณเกือบ2 นิ้ว ในหน่อของเขานี่จะออกสีส้มแล้วก็เหลืองสวยงามมาก มีคายสีดำๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย หน่อของเขาจะสวยมาก ในสวนของผมเนี่ยก็จะมีอยู่หลายกอเหมือนกัน ผมจะขุดมาปลูกไว้ ไผ่พวกนี้เขาจะชอบ ในที่อยู่ริมห้วยริมคลองอะไรพวกนี้แล้วก็จะโตเต็มศักยภาพ ข้อเสียของเขาก็คือบาง แต่ข้อเสียในขณะเดียวกันมันเป็นข้อดีก็คือสามารถทำฝากัดแตะเอาไปทำบ้านสมัยโบราณได้ สามารถที่จะเอามาปลูกแล้วก็ทำเป็น ปรับภูมิทัศน์ ดูสวยงามมาก ไผ่โปะหรือเมี่ยงไฟหรือไผ่เกรียบ ขอบคุณครับ